ความคิด เรื่องความรู้สึก เรื่องคำพูด และการลงมือทำนะคะในส่วนที่คุณลงมือทำนะคะเพียงแค่คิดก็สำเร็จรูปเป็นที่เรียบร้อยเข้าใจไหมฮะอ่ะนะหัวข้อก็คือความคิดความรู้สึกการพูดและการกระทำของคุณ เป็นบ่อเกิดนะคะทุกสิ่งในชีวิตทั้งสิ้น ที่คุณโบกมือดัก กวักมือเรียก และก็ออกบัตรเชิญ แถมอนุญาตให้เข้ามาหาตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเองทั้งหมด ผ่านกระบวนการความคิด ความรู้สึก การพูดและลงมือทำที่สอดคล้องกันนะคะและนี่แหละมันคือกรรมพัน